หน้ายางเก่ารอยแผลเยอะบำรุงยังไงคะพี่นิสา ถามเข้ามานะครับอ้าว ถ้าหน้ายางเก่านะครับเป็นแผลอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับเราจะแก้ยังไงนะครับเราจะบำรุงยังไงนะครับมันถึงจะฟื้นใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะให้มันฟื้นเร็วครับคือเราจะต้องเข้าใจการทำงานของปุ๋ยก่อนนะครับปุ๋ยอะไรทำงานยังไงนะครับปุ๋ยที่ฟื้นต้นยางได้เร็วครับคือปุ๋ยชนิดที่เป็นน้ำครับปุ๋ยชนิดที่เป็นน้ำปุ๋ยชนิดที่ สามารถฉีดใส่ลำต้นได้นะครับสามารถฉีดใส่ใบได้นะครับ แน่ๆเลยครับ สิ่งที่เขาจะเอามาซ่อมนะครับสิ่งที่เขาจะเอามาซ่อมเนื้อเยื่อจะมาซ่อม เปลือกใหม่นะครับคือแร่ธาตุและน้ำนะครับสองอย่างนี้ครับสำคัญมากๆครับแร่ธาตุต้องอุดมสมบูรณ์นะครับธาตุอาหารนะครับจะต้องมีธาตุอาหารหลัก3รอง3เสริม8นะครับแล้วก็จะต้องมีน้ำมาหล่อเลี้ยงครับน้ำอันนี้มีอยู่แล้วครับ ไอ้ที่สำคัญเลยนะครับคือแร่ธาตุนี่แหละครับปุ๋ยนะครับถ้าเราสามารถให้ปุ๋ยที่เป็นน้ำได้นะครับเป็นปุ๋ยน้ำเป็นพวกกรดอะมิโนนะครับเน้นๆเลยเน้นๆไนโตรเจน นะครับไนโตรเจนนะครับ สังกะสี นะครับไนโตรเจนสังกะสีแมกนีเซียมแคลเซียมพวกนี้ครับพวกนี้จะมาเสริมเปลือกครับไอตัวแมกนีเซียมพวกสังกะสีนะครับไนโตรเจนนะครับจะมาเสริมเปลือกจะมาสร้างเปลือกครับแต่นะครับถ้าเป็นปุ๋ยนะครับเป็นปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับเขาจะมีครบทุกตัวเลยครับมีทั้งไนโตรเจน มีทั้งธาตุหลักมีทั้งธาตุรองมีทั้งธาตุเสริมเลยนะครับเพราะนั้นนะครับถ้าเราอยากจะให้มันฟื้นเร็วครับให้เราไปหาปุ๋ยนะครับที่มีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับมาฉีดให้มันนะครับฉีดบ่อยๆครับเดี๋ยวมันก็ฟื้นครับถ้าเราฉีดได้บ่อยครับฟื้นเร็วครับแต่ถ้านานๆฉีดครั้งหนึ่งครับก็ตามระยะเวลานั่นแหละครับเพราะนั้นนะครับวิธีการฟื้นนะครับก็คือการให้อาหารนะครับเดี๋ยวมันก็ฟื้นครับ